ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ
ใช้ตู้ครัวสเตนเลสวางหลังบ้านฝนสาดได้บ้างแทนครัวปูนได้ไหมครับก็ได้นะครับแต่ว่าจะบอกสเตนเลสไม่เป็นสนิมเลยก็ไม่ใช่นะคุณเคยเห็นไหมสเตนเลสสเตนเลสก็มีเป็นสนิมก็ถ้าจะวางก็ก็ควรจะเป็นสเตนเลสละครับนะครับเหล็กก็คงจะเป็นนะครับแต่ว่า ถ้าครัวปูนน่ะมันก็ทนแดดทนฝนมากกว่านะปูกระบ้งกระเบื้องไปเปียกได้อะไรได้นะครับแต่อยากใช้สเตนเลสก็ได้นะครับสวัสดีครับลุงช่างจะทำห้องฟิตเนสไว้ชั้นสองต้องกังวลเรื่องนะไม่ต้องครับไม่ต้อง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 ก็ระวังเรื่องแค่กับเอ่อเวลาคุณกระโดดมันไม่รู้อ่ะมันมีตัวกระแทกน้ำหนักหรือเปล่าที่ทำให้เหมือนคุณกระโดดอ่ะถ้ามีอย่างนั้นเนี่ยมันข้างบ้านเขาอาจจะเดือดร้อนนิดหนึ่งก็เหมือนคุณกระโดดนั่นแหละคุณกระโดดเนี่ยเนื่องจากมันเป็นทาวน์เฮาส์พื้นมันเชื่อมกันนะครับส่วนน้ำหนักไม่เท่าไหร่ละครับมันอาจจะหนักกว่าปกตินิดนึงคุณไม่ได้วางเครื่องที่มันบอกว่าหนักเนี่ยเต็มพื้นที่ติดๆกันหรอกคุณมีสองสามเครื่องหรือเครื่องเดียวด้วยซ้ำไปไหวอยู่นะไม่มีปัญหาครับน้ำหนักไม่มีปัญหานะครับก็มีแค่เรื่องเสียงเรื่องอะไรสวัสดีค่ะบ้าน พีแคส ถ้าเรากำหนดการบำรุงรักษารอยต่อ พีแคส เองได้ไหมคะเช่นอุดใหม่ทุกๆห้าปีเพราะไม่อยากให้รั่วเข้าบ้านได้ครับแต่ว่าถ้ามันเลยประกันก็คือคุณก็เตรียมติดต่อช่างไว้อะไรอย่างเงี้ยคุณมันบ้านเราอ่ะเราซ่อมได้หมดแหละมันซ่อมได้หมดแหละนะคุณก็หาคนที่เขาทำได้พูดง่ายเรายอมเสียตังค์อ่ะมันได้อยู่แล้วลงเข็มเจาะลึกเกินสามเมตรถือว่าเป็นการขุดดินลึกเกินไม่ครับไม่ครับไม่ไม่ไม่ต้องแจ้งนะครับเข็มคือเข็มไม่ใช่ขุดดินนะครับเข็มไม่ไม่ไม่ต้องเอาพระราชบัญญัติขุดดินถมดินมาใช้กับเจาะเข็มเจาะนะครับเสียงแก้แล้วนะโอเคบ้านทาวน์เฮาส์เก่าเกือบสามสิบปีต้องเปลี่ยนระบบน้ำดีไหมครับสามสิบปีเปลี่ยนครับท่อคุณเอาไม่อยู่หรอกคุณไปฝืนใช้เดี๋ยวแป๊บเดียวคุณอาจจะมีปัญหานะครับเปลี่ยนครับถ้าสามสิบปีเนี่ยน้ำทั้งน้ำทั้งสายไฟนะครับลุงช่างแนะนำให้เปลี่ยนทั้งสองระบบเลยเดินใหม่เลยอ่ะดีที่สุดนะครับอ่าคุณหัวซานสอบถามนะครับลุงช่างส่วนต่อเติมหลังบ้านทาวน์เฮาส์นี่สามารถทำเป็นห้องนอนได้ไหมครับปัจจุบันเป็นห้องครัวแล้วชอบมีน้ำรั่วตอนฝนตกต้องแก้ยังไงดีครับคำตอบแรกก่อนนะคือจริงๆเราต้องรู้งี้ก่อนส่วนหลังบ้านทาวน์เฮาส์ทั้งหมดที่คุณทำเนี่ยผิดกฎหมายเพราะมันต้องถูกบังคับโดยกฎหมายให้เป็นที่ว่างเพื่อการอยู่อาศัยหนีฟงหนีไฟอะไรก็ตามเนี่ยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องรู้ก่อนหนึ่งเราทำผิดกฎหมายไม่ว่าเราจะทำครัวทำอะไรก็ผิดกฎหมายหมดนะครับเพราะอันที่สองอ่ะถ้าไม่แคร์เรื่องกฎหมายละบอกว่าให้ทำห้องนอนได้ไหมได้หมดครับคือมันผิดกฎหมายอ่ะคุณไม่ต้องไปขออนุญาตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณทำห้องนอนได้ไหมได้ครับแต่ก็มีประเด็นคือมันมักจะรั่วเพราะมันเป็นส่วนต่อเติมอันนี้คุณก็ต้องรู้ส่วนจะแก้ยังไงต้องไปหารอยรั่วครับแล้วก็ปิดแล้วก็อุดมีบอกได้แค่นั้นเพราะไม่รู้ช่างไม่รู้ว่ามันรั่วตรงไหนคุณเบนซ์มีคำถามมาว่าทำไมแผ่นพื้นสำเร็จไม่มีวอดปที่หล่อแผ่นถ้าไม่เจอพอดีกำลังทำกำแพงกันดินมันอยู่ตรงไหนเขาไม่เขียนคุณก็ไม่เจอปกติเขาจะมีเขียนไว้หรือไม่ก็ปั๊มแต่ตอนหลังไอ้เขาไม่ค่อยเขียนนะครับเขาไม่ค่อยเขียนไม่เหมือนเข็มเข็มเนี่ยจะถูกบังคับให้เขียนมาที่หัวเข็มที่หัวเสาเข็มวันเดือนปีที่หล่อพวกนี้มันนอกจากคุณเช็คกลับไป นะครับเช็คกลับไปซื้อบ้านจัดสรรไว้แต่ยังไม่ได้เข้าอยู่ประมาณ แปดเก้า เดือนได้ตั้งใจจะติดวอลเปเปอร์แต่ไม่ได้ไม่แน่ใจว่าต้องทำความสะอาดผนังก่อนติดไหมครับหรือว่ากาววอลเปเปอร์ก็ติดอยู่โดยไม่ต้องทำความสะอาดต้องครับต้องคุณนึกภาพไม่ง่ายแม้กระทั่งคุณจะติดสติ๊กเกอร์กับโทรศัพท์คุณยังต้องเช็ดเลยเพราะคุณก็รู้ว่าถ้ามันมีฝุ่นมันทำให้ประสิทธิภาพของการติดเนี่ยไม่สมบูรณ์เช็ดยังไงก็ต้องเช็ดครับเช็ดเช็ดแล้วปล่อยให้แห้งเลยครับไม่ใช่เช็ดเปียกเสร็จแล้วก็ติดเลยถ้ายิ่งถ้าฝุ่นมันมันเต็มอ่ะแล้วคุณไม่เห็นแล้วคุณไม่ติดเลยเท่ากับกาวคุณไม่ได้ติดกับตัวผนังแต่กาวคุณถูกปิดด้วยฝุ่นทั้งหมดมันย่อมไม่ติดหรือไม่ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันหลังก็มีปัญหาได้เช็ดครับคุณเบ้นถามว่าพื้นไร้พื้นไร้คานเขาใช้เหล็กอัดแรงหรือลวดอัดแรงคือจริงๆต้องเรียกว่าลวดอัดแรงนะครับเขาไม่เรียกเหล็กอัดแรงเขาเรียกลวดอัดแรงนะครับนั่นแหละครับเป็นลวดเขาเรียกว่า strand นะครับเอ่อถ้าเป็นเส้นเล็กๆที่คุณเห็นในพื้นที่เราทำตามบ้านที่ซื้อมาวางเนี่ยมันจะเป็นลวดเส้นเดี่ยวอันนั้นเราเรียกว่า พี ซี วาย พี ซี วาย นะครับ Prestressed Concrete Y Y นี่คือลวดแต่พอเป็นเป็นพื้นพื้นไร้คานที่ที่ที่ไว้ในท่อเนี่ยมันจะเป็นเขาจะเอาลวดทั้งหมดเจ็ดเส้นมาตีเกลียวเหมือนสลิงเลยเอาลวดเจ็ดเส้นมาตีเกลียวนะครับเราก็จะเรียกตัวนี้ว่า strand นะครับก็จะเปลี่ยนเป็น พี ซี strand ก็เหมือนเอาลวดเจ็ดเส้นมากำรวมกันนะครับก็คิดหน้าตัดลวดรวมกันเจ็ดเส้นแค่นั้นเองนะครับแล้วก็จะใช้กี่ strand ก็คำนวณออกมานะครับแล้วก็อย่าเข้าใจผิดว่าพื้นไร้คานเนี่ยต้องทำ prestress อย่างเดียวพื้นไร้คานที่ไม่ทำแบบไม่ทำระบบอัดแรงได้ไหมได้นะครับเอ่อพิมันจะได้เต็มเต็มพิกัดไปได้สัก เจ็ดแปด เมตรเนี่ยก็ทำได้แต่ก่อนก็ใช้ใช้เสริมเหล็กธรรมดานี่แหละครับแต่มันจะหนาแล้วก็หนักคอนกรีตจะหนาแล้วก็เหล็กจะเยอะมากนะครับมันจะแพงกว่าพอมีลวดอัดแรงปุ๊บตัวนี้มันถูกกว่านะครับก็ไม่มีใครใช้ของแพงอยู่แล้วนะครับ